สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KruO Channel แล้วก็ เพื่อนๆบน Facebook นะครับครูโอมงคลราชาโชค วันนี้มีดวงที่น่าสนใจนะครับ มาวิเคราะห์นะก่อนอื่นก่อนจะวิเคราะห์นี้ต้องขออนุญาตขอบพระคุณนะครับ พี่สาวท่านนี้ที่เป็น เอฟ ซี ครูโอมานานนะครับ แล้วก็เพิ่งมีโอกาสได้ดูดวงกันไปเมื่อ สองสาม วันที่แล้ว และพี่เขาอนุญาตให้นำดวงมาทำเป็นวิทยาทานให้คนที่สนใจได้รับทราบด้วย โอ้โห ดวงนี้บอกเลยนะว่าเกร็ดโหรเยอะมาก เจ้าตาเกิดวันเสาร์ลัคนาราศีกันนะครับ ณวางดาวพระศุกร์ตรียางดาวเสาร์นะเกิดในภูมิปาโลฤกษ์คนที่เกิดในภูมิปาโลฤกษ์เนาะฤกษ์ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ฤกษ์อดีตชาติฤกษ์แห่งความมั่นคงตนุรักษ์และตนุเศษก็คือดาวพุธลอยในราศีพฤษภภพสุภะ ดาวพุธสิบเจ็ดองศายี่สิบลิบดานี่ก็ภูมิปาโลฤกษ์เหมือนกัน ดังนั้นโอ้โหดวงนี้ครับลัคนาตนุเศษตนุรักษ์เสวยภูมิปาโลฤกษ์ทั้งหมดเลยดังนั้นเนี่ยจึงมีความน่าสนใจ นะครับอ่ามีความประทับใจหนึ่งที่ครูทายไปแล้วแกบอกว่าแกขนลุกโอ้ยตรงมากเลยครูโอรู้สึกทำไมมันแม่นอย่างนี้อันนี้จะอธิบายฟังครับดาวเจ้าเรือนพันธุคือดาวพฤหัสนะครับไปสถิตในเรือนราศีมีนภพปัตตนิได้ตำแหน่งเกษตรดาวพฤหัสยี่สิบสององศาห้าสิบหกลิบดาเนี่ยเป็น สมโนฤกษ์สมโนฤกษ์ในราศีมีนเนี่ยจะเริ่มที่นวางลูกที่อ่าลูกที่หกนะครับหก เจ็ด แปด เก้าจะเป็นสมโนฤกษ์นะครับและราศีธาตุน้ำเนี่ยพันธุคือบ้านแสดงว่าบ้านเขาต้องใกล้น้ำใกล้วัดนะครับเขาอ่าเฉลยมาว่า บ้านเขาอยู่หน้าวัดแล้วก็อยู่ติดตรงลำธาร อ่าก็อันนี้ก็เป็นเป็นอีกเกร็ดโหรหนึ่งที่ สามารถเอาไปใช้ได้แล้วก็ค่อนข้างแม่นยำนะนะครับในหลักการนี้และอีกส่วนหนึ่งก็คือดวงชะตานี้ปัตตนิเป็นเกษตรก็จริงนะครับแต่ดาวมรณะคือดาวอังคารลอยอยู่ในเรือนปัตตนิ มรณะและดาวอังคารอยู่ในเรือนปัตตนิเนี่ยหมายถึงเรื่องของการต้องระวังพยันตรายที่อาจจะเกิดจากปัตตนิจากคนรักหรือคู่ครองคนนี้เคยแต่งงานมาช่วงก่อนอายุสามสิบแล้วหย่ากับสามีในช่วงอายุยี่สิบเก้านะครับก่อนจะหย่าเนี่ยเหมือนโดนสามียิงนะครับเหมือนเอาปืนยิงแล้วแต่แกไม่เสียชีวิตนะครับทำไมถึงไม่เสียชีวิตเพราะพฤหัสเล็งรักอ่านี่คือดวงคุ้มโทษคุ้มภัยดวงชะตาใดที่มีพฤหัสกุมรักเล็งรักหรือพฤหัสเป็นธรรมเกณฑ์เป็นห้าเป็นเก้าหรือเป็นองค์เกณฑ์ปทุมเกณฑ์พวกนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับโดนยิงก็น่าจะมาจากดาวอังคารมรณะลอยในเรือนปัตตนิแต่ไม่เป็นอะไรเพราะพฤหัส นะครับยังทำมุมเล็งลัคนาเขาเรียกแคล้วคลาดปลอดภัย อ่าแล้วก็ดวงชะตานี้มีหลายอย่างนะครับในดวงทั้งเรื่องคดีความในงานคดีความในงานดูยังไงครับดูดาวอริ อริก็คือดาวราหูได้ตำแหน่งมหาอุดโอ้โหศัตรูนี้ต้องเป็นคนที่มีอำนาจในในสังคมแน่ๆศัตรูเป็นคนใหญ่คนโตและเล็งดาวพุธดาวคู่คดีความพุธคือกรรมะและตนุรักษ์โอ้โหก็เรียบร้อยครับ มีคดีความในเรื่องงานนะครับมีเกณฑ์การถูกตรวจสอบในการทำงานนะครับพี่เขาเคยเล่าให้ฟังนะว่า โอ้โหเคยกินยากินยาตายแต่แกไม่ตายอ่ะ เหมือนเจ้าของหออ่าอ่าคุณตาคุณยายหอมาเปิดประตูก่อนแล้วก็มาช่วยชีวิตแกไว้ได้โอ้โหทั้งโดนสามีอดีตสามียิงทั้งกินยาแล้วไม่ตายนะครับทั้งฝันเห็นนู่นเห็นนี่ฝันเห็นเรื่องลี้ลับเห็นสถานที่ใดๆก็แล้วแต่ที่ขับรถไปเห็นเรื่องลี้ลับที่บ้านก็จะเห็นอ่าเหมือนคนใส่ชฎามาเดินอยู่ที่บ้าน โอ้โหมันเป็นเรื่องของการที่มันก็อาจจะถ้าหากมองในมุมของ นักโหราศาสตร์มันมีจุดที่อธิบายเอาไว้ตามดาวที่บอกนะครับดาวพระพุธตนุรักษ์ตนุเศษและลัคนาเสวยภูมิปาโลเลิกและก็ ดาวมรณะเล็งลักษ์อ่าพฤหัสพันธุเป็นเกษตรในเรือนอ่าในราศีมีนภพปัตตนิอ่าเสวยฤกษ์สมโนนะครับและราศีธาตุน้ำอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขามีบ้านใกล้น้ำใกล้วัดนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ครูบอกแกไปนะครับว่าแกเป็นคนที่ลางสังหรณ์ดีและเซนส์แรงเพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยอาจารย์หมอทวันท่านบอกไว้ว่าจันทร์แปลว่าสายตาถ้าจันทร์สัมพันธ์มฤตยูจะเป็นคนที่มองเห็นสิ่งลี้ลับได้เก่งถ้าคนนี้เป็นหมอดูจะต้องเป็นหมอดูที่เก่งแต่ถ้าไม่ใช่หมอดูจะเป็นคนที่ลางสังหรณ์ดีนะครับนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาเห็นโน่นเห็นนี่อยู่บ่อยๆนะครับก็ แต่แหมถ้าเอาตามจริงนะฮะถ้าไม่ติดตรงที่ลัคนาอยู่เรือนราศีกันเนี่ยตนุรักษ์เป็นกาลีเนี่ยไม่มีดาวอยู่ในภพอริมรณะวินาศเลยสักดวงนะครับดวงเหมือนจะต้องดีนะแต่ด้วยอะไรหลายอย่างในดวงโอ้โห หลายคนบอกแหมดวงเด่นเหลือเกินนะครับแต่นี่คือดวงของคนที่เฉียดเป็นเฉียดตายมาแล้วไม่รู้กี่รอบนะครับ เอออันนี้ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ครูเห็นแล้วรู้สึกว่าโอ้โหมันต้องเอามาเป็นดวงครู นะครับอันนี้ปิดวันเดือนปีเกิดไว้คือเพื่อเป็นมารยาทนะครับให้ดูแต่รูปดาวรูปดวงนะครับอ่าเกิดวันเสาร์ลัคนาราศีกันนะครับก็ดูจากทรงแล้วก็มีโอกาสเติบโตในสายงานอยู่นะครับแต่เหนื่อยหน่อยเพราะอะไรครับ เพราะดาวเดชมาจากเรือนอริแต่เดชมหาอุดต้องยิ่งใหญ่สิถูกไหมคนนี้ทำงานในสายราชการ นะครับเป็นอ่าคล้ายๆกับ อยู่ในสายราชการแหละเอาง่ายๆนะครับแล้วก็ ก็เชื่อว่าคงน่าจะอยู่ในสายราชการไปตลอดเพราะดาวพุธดาวเจ้าเรือนกรรมมาเนี่ยสลับเรือนเกษตรกับดาวพระศุกร์ตนุรักษ์เป็นกาลีแต่อยู่ในเรือนดาวสีวันเกิดเกิดมาติดกาลีแต่อยู่ในเรือนสีแสดงว่าในบ้านปลายเขาก็จะมีความเจริญรุ่งเรือง นะครับปัจจุบันเนี่ยคุณพ่อเสียชีวิตไปแล้วแต่คุณแม่ ยังอยู่นะครับก็ก็ขอให้แกอวยอวยพรให้แกอยู่อย่างมีความสุขในบั้นปลายชีวิตแล้วกันนะครับตอนนี้ก็น่าจะประมาณสักสี่เก้าห้าสิบใกล้จะเกษียณแล้วอีกสิบปีนะครับขอบคุณมากเลยที่อนุญาตให้นำดวงมาเป็นวิทยาทานนะครับดวงนี้น่าสนใจมากลองไปแกะดูนะคนที่เรียนโหราศาสตร์นะครับอ่าโอเคฝากไว้หน่อยนะครับคอร์สสิบลักษณ์ชุดพิเศษครูนำมาจัดส่วนลดอยู่สี่คอร์สคือคอร์สที่เป็นไฟล์วิดีโอสิบลักษณ์ประยุกต์แล้วก็การให้ฤกษ์ในระบบสิบลักษณ์และคอร์สเรียนออนไลน์บนกลุ่มปิด Facebook สองกลุ่มคือสิบลักษณ์รุ่นหนึ่งและสิบลักษณ์รุ่นสองนะครับสี่คอร์สนี้ราคาเต็ม เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โดยประมาณนะครับครูจัดส่วนลดเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นเองนะครับให้ยี่สิบท่านนะครับสิบท่านแรกแถมตำราสิบลักษณ์ที่เป็นอีบุ๊กให้ด้วยนะครับสามเล่มนะครับท่านที่อยากเรียนต้องรับสัจจะก่อนเรียนเดี๋ยวครูโอจะพานำกล่าวความลับสัจจะ นะครับด้วยตัวเองแล้วก็อ่าเป็นโหราศาสตร์ไทยดวงราศีจักรสองคอร์สหวยกับโหราศาสตร์ไทยแล้วก็โหราศาสตร์ไทยกับดวงยามอ่าคอร์สอ่าในเซตนี้จะเป็นไฟล์วิดีโอนะครับจะส่งไฟล์วิดีโอให้ทางอีเมลท่านได้รับเมลปุ๊บท่านก็บันทึกลงในเครื่องคอมพิวเตอร์โทรศัพท์หรือนำไฟล์ไปเปิดในทีวีนำไฟล์ไปเปิดฟังระหว่างขับรถก็ได้นะครับสองคอร์สราคาเต็ม เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับจัดส่วนลดให้ยี่สิบท่านเหลือหกร้อยเก้าสิบเก้าท่านเองครับสิบท่านแรกแถมอีบุ๊กนะหกเล่มนะครับเป็นชุดสมุดจดดวงเป็นเอ่อเป็นการนำดวงตัวอย่างมาอธิบายนะครับมีเกร็ดโหรท้ายตอนทุกทุกตอนให้ด้วยราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทให้ฟรีสำหรับสิบท่านแรกครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามเอาไว้โอกาสหน้าจะมาทำคลิปดีๆ ให้ได้รับชมกันเรื่อยๆวันนี้ประมาณนี้ก่อนขอบคุณดวงชะตาที่อ่ามีเกรดโหรนะครับเต็มในดวงเลยครับดวงนี้โอ้โหบอกเลยว่า แหมมันคือถ้าคนเรียนโหราศาสตร์นะจะต้องเจอดวงในลักษณะประมาณนี้อ่ามีดวงปุ๊บมีสมุดจดดวงเราก็เขียนดวงนี้ไว้อ่าในมุมนี้มันเกิดเหตุนั่นเหตุนี้คือเราต้องพยายามบันทึกไว้ เรียนโหราศาสตร์ไทยถ้าไม่เก็บสถิติถ้าไม่มีดวงตัวอย่าง นะครับเรียนไปมันจะเก่งไหมล่ะเนาะอ่านตำราอย่างเดียวฟังครูสอนอย่างเดียวต้องลงมือปฏิบัติด้วยนะครับโอเคประมาณนี้ไปก่อนสวัสดีครับ